หน้าเหมือนแมวไหม
สาวทอผ้า ขุดขมิ้นนะคะ โอ้นี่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  ย่า เราจะเอาตรงนี้ อืม โอ้ย โอ้
ช่องช่อง
อืม ย่า
เออไม่นานละ
โอ้ my god ว้าว <laughs> แกมันหัก ว้าว ได้มาแล้วขมิ้นโอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปละไปล้างไปล้างขมิ้นต่อนะคะ ขมิ้นนะคะแต่เจอแมวซะก่อน อ่าสำหรับเราแล้วทาสแมว
ตาเอ๋ย หน้าเหมือนแมวไหม โอ้ยเอ็นดูอีลาก็เต็นละ น่ารักไหมคะ บ้านเรามีแมวนะ
เราขุดมานะคะ โอ้ ดูสิ โอ้มันแบบ เหลืองมาก โอเค เรียบร้อยค่ะขมิ้น เออมือเหลืองเลยอะ <laughs> โอ้
แก้เถอะแกละ
ขมิ้น อืม
ต้องไปเลิกกับพ่อนะพ่อ
กินสดๆเอาออกมาสดๆมันรสชาติแบบ
เป็นสมุนไพร
ออกมาสดๆรสชาติแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึกความเป็นของสดค่ะ รู้สึกฟันเหลืองอะไรกินนะเข้าไป <laughs> พอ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  ค่ะ อันนี้เป็นมือใหม่นะครับที่สอนไปเมื่อกี้ สาวทอผ้า อืม มีชาเพ
啊，别在那么个，我这也当别那别。
นี่ อืม เปิดยานเดี๋ยวนะอ๋อแบบนี้
มันขาดตั้งตรง
ทาเท ทอผ้านะคะฮงโกะทาเท แปลว่าทอผ้า ทาทาเบียร์ทาทาเบียร์ที่ทอผ้าห่ม
นี่ทอผ้าห่ม
อันนี้ทอผ้าห่มนะคะอัน <laughs> อืม
เอ้ยลูกคุณน้องนั่งดูซะ
นางโลโบ
ผ้าแรงผ้าแบบ
นางผ้าแบะเพื่อนนางผ้าแบะ